สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับในช่วงพายุเข้าหรือฤดูฝนเวลาที่ฝนตกหนักๆเนี่ยนะครับในประเทศไทยก็จะเห็นว่ามีข่าวอุบัติเหตุมากมายเกิดขึ้นแทบทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวคานปูนหล่นทับรถยนต์บ้างเสาเหล็กจากการก่อสร้างถนนหล่นทับบ้างนะครับและที่พบกันเจอกันบ่อยๆก็คือต้นไม้โค่นล้มทับรถยนต์ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับรถยนต์นับครั้งไม่ถ้วนนะครับครับหลายท่านก็จึงสงสัยว่าประกันประเภทไหนบ้างครับที่คุ้มครองในกรณีแบบนี้และกรณีแบบนี้เนี่ยต้นไม้ต้นไม้หล่นทับหรือผลไม้หล่นใส่หรือกิ่งไม้หล่นทับเนี่ยนะครับประกันคุ้มครองไหมและใครจะเป็นผู้รับผิดชอบอันนี้ก็จะมีเรื่องของกฎหมายที่เป็นตัวบทนะครับที่มีเรื่องของฎีกาอะไรต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้วผมจะสรุปเป็นข้อๆดังนี้นะครับประการแรกก่อนครับ ประกันชั้นไหนครับที่ให้ความคุ้มครองในเรื่องของต้นไม้หล่นทับลักษณะนี้นะครับ อันนี้กล่าวได้เลยครับว่าประกันชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นประกันที่คุ้มครองอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หล่นทับกิ่งไม้หล่นใส่ผลไม้หล่นใส่แบบนี้นะครับประกันชั้นหนึ่งก็ให้ความคุ้มครองอยู่แล้ว และกรณีที่ทราบสาเหตุและบอกสาเหตุของอุบัติเหตุได้แบบนี้นะครับก็จะไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกหรือค่า excess นั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะบอกสาเหตุได้แบบนี้จะต้องมีค่าเสียหายส่วนแรกแน่นอนครับ ส่วนประกันชั้นอื่นๆเช่นประกันสองบวกสามบวกเนี่ยจะไม่มีความคุ้มครองในส่วนนี้นะครับแต่บางบริษัทเนี่ยก็จะมีความคุ้มครองอันนี้ให้ลองเช็คกับบริษัทประกันภัยดูนะครับ ครับจึงสรุปได้ว่าประกันชั้นหนึ่ง มีความคุ้มครองเรื่องของ กิ่งไม้หล่นใส่หรือต้นไม้ล้มทับแน่นอนครับ ครับมาดูประเด็นต้นไม้ หักโค่นใส่รถยนต์ใครเป็นผู้รับผิดชอบครับ กรณีแบบนี้ครับต้องพิจารณาที่ข้อเท็จจริงครับเพราะว่าอุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุแต่กรณีที่ต้นไม้หรือกิ่งไม้ร่วงหล่นใส่รถยนต์เนี่ย แล้วก็มาทับรถยนต์เสียหายอันเนื่องมาจากพายุฝนก็นับว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับดังนั้นจะเอาโทษกับใครหรือเรียกร้องค่าเสียหายจากใครคงไม่ได้ครับแต่ถ้าหากว่าต้นไม้หักล้มลงมาเองโดยไม่ได้เกิดจากเหตุสุดวิสัยหรือสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยเป็นความบกพร่องของเจ้าของต้นไม้ที่ไม่ยอมโค่นหรือค้ำจุนต้นไม้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายแบบนี้เจ้าของต้นไม้ต้องเป็นผู้รับผิดชอบครับดังนั้นผมขอแยกประเด็นในเรื่องของผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับต้นไม้หล่นใส่เนี่ยออกดังนี้ครับ หนึ่ง กรณีที่เป็นเหตุสุดวิสัยอันนี้จะเรียกร้องความเสียหายจากใครคงไม่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายประมาทเสียเองหรือเป็นผู้ผิดเองเช่นจอดในที่ห้ามจอดที่เขามีป้ายเตือนไว้แล้วหรือจอดในที่ของบุคคลอื่นซึ่งเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปจอดแล้วเกิดอุบัติเหตุต้นไม้หล่นใส่อะไรต่างๆแบบนี้นะครับคุณก็ต้องรับผิดชอบส่วนตัวของคุณเองในลักษณะแบบนี้นะครับศาลไม่รับฟ้องแน่นอนเอาละครับเรามาทำความเข้าใจในกรณีที่ต้นไม้หักล้มทับรถยนต์กันดีกว่าครับในกรณีที่ต้นไม้ที่มีเจ้าของนะครับ เอ่อขอแยก เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบที่หนึ่งก็คือต้นไม้ที่มีเจ้าของก็คือต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในบ้านแล้วกิ่งไม้หักลงมาใส่รถยนต์คนอื่นหรือปลูกอยู่นอกบ้านแล้วโค่นล้มทำให้รถยนต์ผู้อื่นเสียหาย ประกันจะซ่อมให้แล้วก็ไปเรียกเก็บกับเจ้าของต้นไม้นะครับ สองต้นไม้ของทางราชการนะครับเช่นต้นไม้ริมทางหลวง เอ่อทั้งหลายนะครับแล้วมาหักโค่น ใส่รถของของเราเนี่ยนะครับประกันเขาซ่อมให้อยู่ดีนะครับแต่ว่าประกันเขาจะไปเรียกเก็บกับทางหลวงกับหน่วยราชการ อันที่สามก็คือต้นไม้ที่ไม่มีเจ้าของนะครับเช่นต้นไม้ที่ในป่ารกร้างข้างทางแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีลูกมะพร้าวหล่นใส่อะไรประมาณแบบนี้ครับ ประกันก็ต้องจ่ายให้แต่ไม่รู้จะไปเรียกร้องกับใครนะครับเพราะถือว่า ก็ถือว่าไม่มีเจ้าของนะฮะแต่เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเราแจ้งแจ้งเหตุลักษณะได้ถูกต้องตรงนะฮะแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับก็ไม่มีค่า excess ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นบทสรุปของกรณีของกิ่งไม้หล่นใส่ต้นไม้ล้มทับนะฮะในเรื่องของประกันภัย ครับก็ที่สำคัญนะครับประกันประเภทหนึ่งเท่านั้นนะฮะที่จะ คุ้มครองลักษณะแบบนี้ ถ้าคุณไม่มีประกันประเภทหนึ่งแล้วไปเจอเกิดเหตุแบบนี้นะครับคุณก็ต้องไปเรียกร้องเองกับ กับเจ้าของต้นไม้หรือหน่วยราชการหรือถ้าเป็นต้นไม้ที่เป็นป่ารกร้างอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องกับใคร ครับสรุปว่าประกันทำไว้เถอะครับ ประกันมีไว้ ไม่ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับก็ฝาก กันด้วยนะครับ ครับก็เป็นช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆสวัสดีครับ